สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ ราชินีถือไม้6ดาบ The Hermit The High Priestess นะครับ แล้วก็เป็นไพ่2ไม้4ไม้ ไพ่7ดาบ อัศวินถือไม้10ถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่7ถ้วยไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพพื้นรวมนะครับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นนกาทีฟกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตัวคุณเองอาจจะเผชิญกับความรู้สึกที่ดูยากลำบากหน่อยหนึ่งกับการคิดการตัดสินใจแต่ปลายทางของคุณเนี่ยนะครับมันยังพอมีโอกาสนะที่ถ้าเราอดทนตั้งใจนะครับที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยที่เราต้องใช้สติกับการรับมือและต้องไม่กดดันเกินไปนะครับพยายามปล่อยวางความรู้สึกแล้ว อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรดีอย่าไปคิดมากเลยอย่าเซนซิทีฟเกินไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าถ้าเราพยายามประคับประคองไปหรือว่าปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกแล้วค่อยๆให้เขาเคลียร์ให้เราอาจจะยังพอมีโอกาสจังหวะในทิศทางที่ดีขึ้น ยังมีโอกาสมีความ successful ได้นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆจริงอยู่ว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนจนไปถึงขั้น third party เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางประมาณนั้นได้แต่นะครับเราเองก็ต้องพยายามที่จะต้อง save ตัวเองโดยการที่อย่าเอาตัวเองเข้าไปร่วมนะครับในเรื่องของวิบากกรรมอย่าเข้าไปร่วมเล่นเกมนะครับกับความสัมพันธ์หรือเกมความรักนะต่อเขาอะไรประมาณนี้เราก็ต้องพยายามมีระยะห่างแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆดูนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เราต้องรู้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วอาจจะมีผลกระทบกับเขาหรือตัวเขาเองทำอะไร มันมีโอกาสที่จะมีผลกระทบต่อตัวเราเองด้วยเราก็ต้องพยายาม protect ตัวเองแต่การ protect ตัวเองเนี่ยเราต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องมีชั้นเชิงอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนมีอะไรก็ just มีอะไรก็แบบ ปะทะเลยแบบเนี้ยมันก็คงไม่ดีใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องแบบพยายามควบคุม passion ของเรานะครับแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเคลียร์แล้วสุดท้ายอ่ะมีโอกาสที่เขากับเราอาจจะเคลียร์กันได้ลงตัวแล้วก็อาจจะกลับมามีโอกาสแนวโน้มของความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้เป็นไพ่6ดาบ6ดาบเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นตัวตนแปลว่าตัวคุณเองต้องพยายามสมดุล balance ตัวเองให้ได้ก่อนกับในเรื่องของความสัมพันธ์อย่าพยายามแบบเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไปอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งวิตกอย่าเพิ่งกังวลให้คุณค่อยๆปรับนะครับกับในเรื่องของมุมมองอารมณ์ความรู้สึกบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่มันดูค้างคาในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะตัวคุณเองรู้สึกว่าความรู้สึกของเราเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยากลำบากนะครับในช่วงของสิ่งที่จะต้องตัดสินใจในช่วงนี้พอมีไพ่7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบดูมีทั้งพิษและมีทั้งสิ่งที่คุณอยากได้และก็ไม่อยากได้มีทั้งงูพิษเห็นไหมครับมีทั้งสัตว์ประหลาดนะครับหรือมีแก้วแหวนเงินทองมีตึกมีบ้านมีคนแปลว่าคุณน่ะมีความรู้สึกที่ยังหลากหลายในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดและตัวคุณเองอาจจะยังมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนเป็น negative บ้างเป็นความรู้สึกที่อาจจะดูอ่อนไหวพูดง่ายๆคือบางทีเราอาจจะมโนภาพนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปให้คุณนะครับพยายามหยุดนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวนิดหนึ่งโดยการที่เราต้องฟื้นฟูสติความรู้สึกของเราไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยคือไพ่ของการแก้นะครับไพ่ The Hermit มาแก้ไพ่7ไพ่7ถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่6ดาบก็มาแก้ด้วยเช่นกันตัวแก้เนี่ยมีอยู่2ใบนะครับแก้7ดาบ7ถ้วยนะครับกับ The High Priestess เอาใบนี้ก่อน7ถ้วยกับ The High Priestess มาเนี่ยแปลว่า ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ super sensitive นะครับ7ถ้วยก็แปลว่าวิตกกังวลมโนภาพอยู่แล้ว The High Priestess แปลว่าอะไรครับเสาดำเสาขาวแปลว่าอะไรที่มันกึ่งกึ่งกลางกลางดูเหมือนดีแต่ก็มีอะไรแอบแฝงดูเหมือนมีอะไรแอบแฝงแต่ก็มีสิ่งที่ดีอยู่มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเรายังดูคลุมเครือกับความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์และยิ่งมี7ดาบเข้ามาอีกนะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนค่อนข้างสูงมากๆแล้วเราก็เซนซิทีฟด้วยกับในเรื่องของอารมณ์รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ชัดเจนกับเราหรือไพ่อาจจะสลับอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรกับเขานะครับอันนี้มันเป็นได้ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบอะไรมากจนเกินไปนะครับให้เราพยายามค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์ถ้าเป็นตัวเราเนี่ยเราก็แค่พยายามทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะครับพยายามปรับแล้วก็เคลียร์ให้เขาซะนะครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ ถ้าปัญหามันเกิดทางเขาที่เขาอาจจะแบบมี third party หรือว่าอาจจะมีปัญหาความไม่ชัดเจนใดๆมันอาจจะทำให้เราอาจจะดูแก้ไขลำบากนิดนึงเพราะเราอาจจะฟุ้งซ่านวิตกกังวลว่า สิ่งต่างๆว่าเขาจะเลือกเราอยู่หรือเปล่าเขายังจะรักเราไหมหรือเขายังอยากจะ commit กับเราหรือเปล่าหรือเขามี something ใดๆอะไรแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่เรายัง negative อยู่กับความรู้สึกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือยังคลุมเครือดูไม่ชัดเจนดูเหมือนมี on off อยู่ตลอดเวลากับความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ค่อนข้างดูนิ่งดูเงียบบางทีก็ดูไม่ค่อยใส่ใจอะไรแบบนี้เป็นต้นดูไม่มีเวลาให้กันหรือว่าถามคำตอบคำอะไรแบบนี้มันทำให้เราค่อนข้างแบบเป็นอะไรที่แบบฟุ้งซ่านอะในเรื่องของความรู้สึกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วอะไรคือจริงอะไรคือไม่จริงเนาะก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าตกลงแล้วอะเขาคิดยังไงกับคุณหรือเขายังรักคุณไหมหรือเขายังโอเคกับคุณหรือเปล่ามีไพ่6ดาบ6ดาบแปลว่าเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วเราค่อยๆแบบ เคลียร์ใจตัวเองอย่างแรกเลยเราต้องเคลียร์ใจตัวเองก่อน คำว่าเคลียร์ใจตัวเองแปลว่าอะไรเราต้องเคลียร์กับเขาไม่ใช่เหรอ เคลียร์กับเขาก็เป็นอีกเรื่องนึงเคลียร์ใจตัวเองก็เรื่องนึงการเราที่เราเคลียร์ตัวเองแปลว่าเราต้องยอมรับความจริง ถ้าเขานะครับมีคนอื่นคุณก็ต้องทำยังไงครับ ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ต้องเลิกก็ได้แต่ต้องรอดูไปก่อนว่าเขาจะยังเคลียร์ให้เราได้ไหมถ้าเขาเคลียร์ให้เราได้ทุกอย่างจบแต่ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้เขามี third party เขามีตัวเลือกเขามีคนอื่นหรือเขาเลือกไม่ได้หรือเขาบอกว่าเขาเลือกไม่ได้อันนี้สิเป็นสิ่งที่คุณต้องหันกลับมาเยียวยาตัวเองนะครับแล้วก็พยายามตัดสินใจที่จะต้องแบบ move on นะ อันนี้ไพ่ไม่ได้เลือกทางเดินนะครับไพ่เขาไม่ได้เลือกทางเดินให้คุณเพราะนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวถ้าอยากดูชัดเจนกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับดังนั้นจะยังตอบไม่ได้ 100% ถึงบอกว่าถ้าตัวเราเองพยายามชัดเจนก็โอเคมันก็ยังพอที่จะไปได้นะครับแต่ไม่ได้การันตีว่าทุกคนจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เพราะถ้าเกิดคุณนะครับทำถูกที่ถูกเวลาถูกคนยังไงก็ไปได้แต่ถ้าทำผิดที่ผิดเวลาผิดคนยังไงมันก็ไปต่อกันไม่ได้ The Hermit ต้องใช้สติในการคิดในการตัดสินใจนะครับอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะว่ามีไพ่อัศวินถือไม้มาบางทีเราก็รีบเราก็เร่งเราก็อยากจะให้เขาคอมมิตอยากจะให้เขากลับมาอยากจะให้เขาพูดอยากจะให้เขาแบบให้คำตอบกับเราใดๆมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มีความกดดันแต่ถ้าเราเป็นราชินีถือไม้พยายามเติบโตพัฒนาจากความรู้สึกที่ร้อนแรงไปเนี่ยให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปในระหว่างทางเนี่ย ถ้าเราบริหารจัดการกับความรู้สึกกับ mindset หรือเราพยายามฟื้นฟูถึงบอกว่าให้เราเคลียร์ใจตัวเองให้ได้ก่อนการที่เราเคลียร์ใจตัวเองให้ได้คือยอมรับเหตุผลยอมรับความจริงนะถ้าเกิดเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่แบบเอ็นเอียงไปทางคนอื่นและเขาอาจจะไม่ได้เอ็นเอียงมาทางเราเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็คงจะไม่ใช่คู่ของเรานะเพราะถ้าเกิดเขาเป็นคู่ของคุณยังไงเขาก็ต้องตัดสินใจเลือกเราแต่ถ้าเขาไม่เลือกหรือเขาบอกว่าเขาเลือกไม่ได้นั่นแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกเราก็ได้ดังนั้นใครนะครับที่มาถึงจุดนี้ให้คุณรู้ไว้เลยว่ายังไงคุณก็อาจจะเป็นที่สองคุณยอมเป็นที่สองของเขาหรือเปล่าถ้าคุณยอมคุณไปต่อแต่ถ้าคุณไม่ยอมอาจจะไปต่อไม่ได้อันนี้ในสำหรับกรณีแรกถ้าเขาไม่รักคุณนะครับหรือเขาอาจจะไม่ได้แบบชัดเจนกับคุณนะครับแต่คุณยังเลือกเขาอยู่นะบางคนไม่ชัดเจนแต่ก็ยังเลือกที่จะให้เขาเปลี่ยนอยู่นั่นแหละนะครับเลือกจะให้เขาชัดเจนอยู่นั่นแหละมันจะมี ประโยชน์อะไรนะในเมื่อเขาไม่ชัดเจนก็แปลว่าเขาไม่เลือกแต่คุณยังพยายามให้เขาเลือกเรานะแบบนะแล้วก็ทะเลาะกันสุดท้ายก็จบกันไปโดยที่แบบไม่มีอะไรดีเลยเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่เลือกเราอยู่แล้วแต่คุณไม่ยอมรับนะครับแล้วเราก็ไปบังคับให้เขาเลือกเราอยู่อย่างนั้นแหละพอเขาไม่เลือกสุดท้ายก็ต้องจบแต่จบไม่สวยเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้เลือกเราจริงๆเขาไม่เลือกเราตั้งแต่แรกแต่คุณไม่ยอมรับไงแต่คุณมายอมรับเอาตอนที่มันแตกหักกันไปแล้วอะนะดังนั้นน่ะมีสติกับการคิดให้มากอย่าตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกมากเกินไปนะครับราชินีถือไม้ต้องบริหารจัดการต้องควบคุม passion ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่านะครับแล้วตัวคุณเองจะไปต่อได้การที่เป็นราชินีถือไม้มันจะพัฒนานะครับที่ดีขึ้นถ้าเรารู้จักที่จะต้องใช้เวลากับการให้เขาเคลียร์นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์อดทนรอคอยเพื่อความรักความสัมพันธ์สำหรับตัวเราแต่ก็ต้องประเมินก่อนนะว่าเขายังดีกับเรานะเขายังเหมือนเลือกทางเรานะไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกอะไรเราเลยแต่เรายังรอเขาอยู่แบบนั้นนะอันนี้มันก็ยากนะครับที่จะตอบได้ว่าใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่อันเนี้ยไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดเขายังแบบโอเคเขาจะ เลือกเขาจะตัดสินใจเลือกเราแต่ขอเวลาโอเคแบบเนี้ยเรายังพอรอได้แต่เราก็ต้องยื่น คำให้เขานะครับเช่นฉันจะรอคุณภายใน3เดือน2เดือน3เดือนต้องชัดเจนนะถ้าไม่ชัดเจนฉันก็ move on นะคุณก็ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่า รอแบบไหลเลื่อนลอยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ต้องให้เวลาเนาะแต่ไพ่บอกว่าถ้าเราประคับประคองไปเราพยายามนะครับที่จะต้องแบบมองโลกในแง่ดีนิดนึงนะครับเด็กถือถ้วยแต่อย่าคาดหวังนะครับเพราะว่าอะไรครับการคาดหวังเนี่ยคุณจะเฟลมากถ้าเขาตอบว่าไม่เลือกเราแล้วในอนาคตน่ะ คุณจะเฟลมากดังนั้นเนี่ยเราพยายาม positive มากๆนะครับมองมุมบวกมากๆแต่ก็ต้องอย่าคาดหวังเพราะคาดหวังไปคุณจบแน่คุณพังแน่นะครับตัวเราพังนะไม่ใช่ความรักนะครับเพราะอะไรเพราะเราคาดหวังแต่เขาถ้าเกิดเขาไม่เลือกสุดท้ายเนี่ยเราไม่เหลือเผื่อใจเจ็บเอาไว้เนี่ยคุณจะเจ็บมากดังนั้นเนี่ยพยายามอย่า คือต้องรักตัวเองอ่ะหันกลับมารักตัวเองให้มากหน่อยนะครับแต่ไพ่บอกว่ายังพอมีโอกาสนะครับถ้าเราพยายามมองโลกในแง่ดีพยายามแบบเปิดใจยอมรับพยายามประคับประคองกับความสัมพันธ์และทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีเสน่ห์ดึงดูดราชินีถือไม้คือผู้ที่มีแบบ passion ในการดึงดูดใจของเขามากขึ้นนะครับนะแล้วก็ดูแข็งแกร่งดูเป็นผู้หญิงที่ดู ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็ได้แต่ว่ามีความรู้สึกที่มันเป็นตัวเองอะนะครับที่ไม่ได้ฝืนนะพอ4ไม้คือความสำเร็จความ success ส่วน10ถ้วยคือ full เต็ม10แปลว่ามีโอกาสที่เขาอาจจะเคลียร์นะครับให้คุณแล้วก็กลับมาคืนดีกันกลับมารักกันกลับมาชอบกันกลับมามีความสุขความสมหวังมี commitment ต่อกันบางคนถึงขั้นมั่นหมายกันแล้วก็แต่งงานกันก็ได้เช่นกันนะครับเพราะถ้าเกิดเคลียร์ได้สุดท้ายมันโอเคมันดีแล้วคุณกับเขาก็ยังจะเป็นคู่กันได้นะครับยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับแต่อยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังเพราะความคาดหวังของคุณอาจจะทำให้คุณผิดหวังกว่าเดิมก็ได้หรือเจ็บหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ